สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอต้อนรับชาวราศีกุมเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะคะลัคนากุมด้วยนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนสิงหาคมนี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะเราจะมาเลือกไพ่พร้อมๆกันนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะคะ ได้รับพลังงานจากไพ่ที่ดีๆด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาละค่ะเราได้ไพ่มาแล้วนะคะ เราจะมาดูว่า สำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะของชาวราศีตุลกุมลัคนากุมนะคะ พลังงานของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่สามเหรียญ หกเหรียญนะคะ เจ็ดดาบ มีเข้ามามีจ่ายไปใช่ไหมคะ แปดไม้เท้า อ่าคิงเหรียญนะคะมาแล้ว หนึ่งถ้วย The World สี่ถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้า เด็กไม้เท้านะคะ The Star ห้าดาบนะคะไพ่ใบสุดท้าย เอาละค่ะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ พลังงานของไพ่ก็ออกมาดีทีเดียวเลยนะคะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การเงินนะคะ การรอคอยความหวัง นะคะ ดูซิว่าจะสมหวังกันไหมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูในเรื่องของดวงดาวที่โยกย้ายกันก่อนนะคะ อัปเดตในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีตุล ขอโทษค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ อขออนุญาตพูดถึงดาวมฤตยูก่อนนะคะ ซึ่งยกย้ายไปตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราไม่ได้ทำคลิปให้นะ ดาวมฤตยูสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ ยกย้ายจากภพสหัชชะเข้าสู่ภพพันธุนะคะ ซึ่งก็ในราศีพฤษภเป็นภพพันธุของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงจังหวะวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ดาวมฤตยูย้ายเข้าไปเนี่ยก็จะไปเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพอดี เพราะฉะนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การงานเรื่องของความรักเรื่องของการเงินนะคะที่อยู่อาศัยในบ้านพันธุนะคะแล้วก็ดาวศุกร์เองเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยแสดงว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในบ้านเราในที่ทำงานของเรานะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ได้หรือบางคนอาจจะต้องย้ายบ้านบางคนอาจจะต้องย้ายที่อยู่อาศัยทำให้มันดีขึ้นปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรือมีรูปแบบนะคะในการทำงานที่แตกต่างออกไปนะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก บางคนความรักอาจจะ มีโอกาสที่จะต้องแบบอ่า ได้อยู่ห่างไกลจากคนรักหรือคนบางคนอาจจะเจอคนรักจากอดีตคนรักเก่าวนกลับมาหรือบางคนอาจจะเจอคนรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็จะต้องบ่งบอกว่าการเงินของชาวราศีกุมนะคะพอดาวมฤตยูเข้าสู่พันธุมันอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่าย มันอาจจะมีโอกาสที่เราจะต้อง ได้ใช้เงินในสถานที่ในบ้านของเราปรับปรุงบางคนซื้อบ้านใหม่บางคนเปลี่ยนแปลงบางคนปรับปรุงนะคะหรือบางคนดีหน่อยดีขึ้นมาอีกก็คือสามารถมีโชคมีลาภได้ในที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองนะคะแต่ทีนี้ต่อไปนะคะสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีดาวโยกย้ายด้วยนะคะก็คือดาวศุกร์เนี่ยก็จะโยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะในวันที่แปดสิงหาคมดาวศุกร์ก็หมายถึงความรักนะคะ ความสุขความรักความงามศิลปะสิ่งฟุ่มเฟือยนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยสำหรับดาวศุกร์นะคะในราศีกุมเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะ ส่วนใหญ่แล้วดาวศุกร์ก็จะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินและความรักนั่นแหละเป็นหลักด้วยนะคะพอดีพอมาลงในราศีกุมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบ้านพันธุที่อยู่อาศัย นะคะทีนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพอ่าภพ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยนะคะก็จะเป็นภพอรินะคะของชาวราศีกุมก็อาจจะบ่งบอกว่า อาอาจจะมีเงินนะคะมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา นะคะหรือว่า เขาเรียกว่าบางทีก็เรียกว่าทุกขลาภได้ด้วยนะคะแต่ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้เป็นราชาโชค นะคะก็ไปดูว่าในเรือนอริของเรามีดาวอะไรอยู่นะคะพอเข้าไปอยู่ในเรือนอริตอนนี้ก็จะเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งสถิตอยู่ที่นั่นนะคะซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ย ในราศีกุมจะเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะ อาจจะได้แบบ อยู่ห่างไกลกันสักพักหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วน อะไรแบบนี้นะคะหรือมีโอกาสที่ว่าต่างคนต่างที่จะต้องแยกย้ายไปทำงานนะคะเพราะว่าอยู่ๆดาวก็มาอยู่ในเรือนอริอาจจะแบบ มีอะไรที่จะต้องแบบรับผิดชอบ ร่วมกันนะคะ ทีนี้ในวันที่เก้านะคะ วันที่เก้าสิงหาคมดาวพระอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งก็เป็นเรือนพันธุนะคะ จากเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนกัมมะเข้าไปสู่พันธุเราไปเจอกับดาวมฤตยูอยู่นะคะระวังอุบัติเหตุนะคะระวัง ความเจ็บป่วยระวังการพลัดพรากนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นนะคะถึงจะมีรายจ่ายมากขึ้นแต่ดาวศุกร์ก็ยังเป็นราชาโชคอยู่นะคะแต่ก็จะต้องระวังเพราะว่าตอนนี้ยังเล็งกับดาวพระเกตุแล้วก็ดาว ดาวเสาร์ด้วยนะคะอยู่ในเรือนวินาศ อาจจะได้ บางคนอาจจะได้เงินจากการตกเบิกจากการประกันภัยหรืออะไรนะคะแต่บางคนก็จะต้องเสียเงินในการรักษาพยาบาลหรือดูแลคนเจ็บคนป่วยก็เป็นไปได้นะคะ ในวันที่เก้าเช่นกันนะคะดาวเกตนะคะจะย้ายเข้าสู่ ราศีมังกรซึ่งเป็นภพวินาศของชาวราศีกุมนะคะเพราะฉะนั้นก็ บ่งบอกว่าเรา พอไปเจอกับดาวเสาร์นะคะสิ่งที่จะช่วยบรรเทาทุเลาเบาบางให้กับชาวราศีกุมก็คือการ สวดมนต์ภาวนาการทำบุญทำกุศลนะคะอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรหรือผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ของเรา ที่ จากไปแล้วนะคะก็จะอาจจะช่วยสนับสนุนให้การเงินเราดีขึ้นได้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายในวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะเข้าสู่บ้านตัวเองคือราศีสิงห์เป็นเกษตราธิบดีในราศีสิงห์ นะคะก็จะได้ เป็นเกษตรก็อยู่ในเรือนปัตตนิพอดีนะคะก็การงานถ้าพูดถึงการงานนะคะการงานของชาว ราศีกุมคู่ครองของท่านก็จะมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานใครที่ตกงานอยู่ก็อาจจะได้งานนะคะ อาจจะได้มีคนมาช่วยเหลือสนับสนุน support คุณได้อีกในแง่หนึ่งนะคะในวันที่ยี่สิบสิงหาคมนะคะดาวพระพุธ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันซึ่งเป็นเรือนมรณะดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือน ปุตตะกับมรณะนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ก็ระวังเรื่องเอกสารระวังการเจรจาการเจรจาติดต่อสื่อสารอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะคะ หรือโครงการใหม่ๆที่เราตั้งใจคิดไว้ก็อาจจะไม่สำเร็จได้โดยง่ายอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคบ้างแต่ว่าดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะได้ตำแหน่งที่ดีคือมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย เพราะฉะนั้นต้องอาศัยหลักการและเหตุผลให้มากขึ้นนะคะแต่เชื่อว่าคุณจะต้องอ่าเข้าใจคุณจะต้องรู้เท่าทันในจุดนี้แล้วก็จะทำให้เราผ่านไปได้นะคะเพราะดาวถึงจะเป็นเรือนมรณะแต่ก็จะเป็น ดาวยังมีตำแหน่งที่ดีอยู่ยังมีพลังอยู่นะคะก็จะช่วยเราได้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ดาวพุธเนี่ยสำคัญเลยคือมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเช่นอาจจะเปลี่ยนความคิดได้บ่อยอาจจะเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรได้บ่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ตามให้ทันนะคะอย่าเชื่อง่ายอย่าเซ็นสัญญาอะไรเร็วจนเกินไปนะคะรอดูจังหวะเวลารอดูเอกสารการเงินหรืออะไรต่างๆรอดูแบบคู่สัญญาให้พร้อมก่อนนะคะเราถึงจะได้แบบเออมั่นใจก่อนที่จะทำเพราะว่า บางคนบางท่านอาจจะ ไม่รอบคอบในเรื่องของเอกสารนะคะโดยเฉพาะคนราศีกุมเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องเอกสารเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญนิดนึงนะคะแล้วมันจะดีขึ้นนะคะเอาละค่ะเรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ลัคนากุมนะคะไพ่ใบแรกของคุณนะคะได้ไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญก็บ่งบอกถึงการเจริญเติบโตนะถึงการขยับขยายในวันข้างหน้านะคะสามเหรียญเนี่ยถ้าเป็นการค้าถือว่าได้ดีได้กำไรหรือในช่วงเวลานี้คุณอาจจะก่อเกิดความคิดใหม่ๆหรือทำ สิ่งที่คุณเคยทำนะให้ เจริญขึ้นให้มากขึ้นหรือขยับขยายไปได้มากขึ้นหรือบางคนอาจจะคิดอยากจะทำ ธุรกิจที่มันแบบ ขยายได้มากกว่านี้ก็สามารถทำได้นะคะ ความคิดเรานะคะการกระทำของเราเป็นที่สนใจของคนอื่นเป็นที่สนใจของลูกค้าการเงินของเราการคิดใหม่ทำใหม่จะนำเงินก้อนใหญ่มาให้ด้วยนะคะเหมือนกับว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าหากคุณมีการคิดใหม่ทำใหม่อันนี้คิงเหรียญเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปุตตะนะคะไพ่เหรียญขึ้นมาในตำแหน่งแรกเราก็พูดเรื่องการเงินเลยนะคะ แสดงว่าถ้าคุณรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ผลิตภัณฑ์หรือรูปแบบการทำงานของคุณหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆของคุณเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปมีโอกาสที่จะดังเปรี้ยงปร้างมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วนหรือบุคคลอื่นก็ให้การสนับสนุนคุณเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะเสนอผลงานอะไรออกไปในช่วงเวลานี้จะเป็นที่โดดเด่นมากนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการได้รับโอกาสที่ดีเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการได้กำไรเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการขยับขยายและการที่มีเงินก้อนเกิดจากบุญบารมีของเราเกิดจากการที่คนอื่นยอมรับเรานั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมในช่วงเวลานี้นะคะลองคิดดูว่าเราอยากจะขยับขยายอะไรไหมใครทำออนไลน์ยอดขายยังไงจะสามารถเพิ่มเติมได้นะก็สามารถที่จะขยับขยายเพิ่มเติมได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจของคุณนะคะคุณก็อยากจะมีโอกาสที่ดีอยากจะสร้างโอกาสที่ดีอยากจะนำความสำเร็จมาให้กับตัวเองมาให้มาสู่ครอบครัวมาเข้าสู่บ้านที่ทำงานของตัวเอง และคุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้เสมอนะคะ ตอนนี้มันอาจจะมีหลายความคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำ นะคะ ก็ลองดูนะคะ โอกาสมันมาถึงคุณนะคะ ลองขยับขยายดูลองแบบหลายๆวิธี นะคะ มันจะนำความสุขความสำเร็จมาให้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้มีโชคมีลาภกับที่อยู่อาศัยที่ทรัพย์สินของตัวเองด้วย สี่ถ้วยอยู่ในตำแหน่งมรณะ นะคะ หมายถึงว่าถ้าใครเชื่อเรื่อง อ่า บุญและกรรมเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะคะ อ่า ก็ เขาเรียกอะไร เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง คุณมีโอกาสที่จะมีโชค แล้วก็มีความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าใครมีปัญหาและอุปสรรคก็จะช่วยให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ช่วยให้ อ่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าจะได้รับพลังงานดีๆนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณนะคะ ในที่ของคุณหรือในสถานที่ที่คุณแบบ อ่า มีความคุ้นเคยนะคะ บางคนอาจจะไม่ใช่บ้าน บางคนอาจจะเป็นที่ที่ อ่า ซื้อไว้แล้วด้วยความรักความคุ้นเคยด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คุณอาจจะสื่อถึงเจ้าที่เจ้าทางได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ แล้วก็อาจจะทำให้ อ่า สื่อสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน การแบ่งบุญกันดูแลกัน แจกจ่ายซึ่งกันและกันจะนำมาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จได้นะคะ เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในช่วงเวลานี้ มฤตยูเนี่ยเข้าสู่ภพพันธุก็จริงนะคะ ก็บ่งบอกว่าในบ้านของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งใหม่ๆจะต้องเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็พอดาวอังคารเข้าไปเนี่ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสหัชชกรรมะ นะคะ ใครมีความเชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางลองไหว้ขอพรดูนะคะ คุณเมื่อคุณเจอปัญหา คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ คุณจะได้รับพลังงานที่ดีนะคะ กรวดน้ำนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ บางทีอาจจะเปิดให้มีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา ด้วยก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนนี้ถือว่าการเงินมาได้ดีโดดเด่นนะคะ คุณจะต้องได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนอะ ไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ หรืออาจจะมาจากปัญหาและอุปสรรคที่ คดีความหรืออะไรที่ใครกู้ยืมไปยังไม่จ่ายหรืออะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินคืนนะคะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะคะ ไพ่เดอะสตาร์เข้ามาในตำแหน่งลาภะเนี่ยบ่งบอกว่ามันเป็นไพ่แห่งการอธิษฐานจิตด้วย มันเป็นไพ่แห่งการเขาเรียกว่าอะไรอะทำจิตใจเราให้บริสุทธิ์ ทำจิตใจเราให้แบบไม่มี อ่า คือการถ่ายเทเห็นไหมคะ เทน้ำลงทั้งพื้นทั้งดินหมายถึงความบริสุทธิ์ ถ้าเราคิดถึงใครให้คิดถึงเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นอยากจะช่วยเหลือเขา อยากอยากจะให้เขาพ้นทุกข์ ก็คือแผ่เมตตาให้เขาหรืออะไรก็ตามที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรแอบแฝงในจิตใจเราเลย แบบนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะนำโชคลาภมาให้กับคุณและความสำเร็จ คุณให้สิ่งดีๆกับคนอื่นด้วยความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจเนี่ยนะคะ จะเป็นบุญมหาศาล จะย้อนกลับมาให้คุณนะคะ อาจจะทำให้คุณสมหวังในเรื่องของ การเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่ที่จะรอคุณอยู่นะคะหรือบางคนบางท่านนะคะอาจจะเจอกับความรักใหม่ ความรักที่จะมาแบบเติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการนะคะหรือใครที่เคยมีปัญหากัน ในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้คุณจะรู้สึกว่าจิตใจคุณเปิดโล่งกว้างแล้วก็ ยอมที่จะมอบโอกาสให้กับคนที่คุณรักนะคะก็เท่ากับว่าคุณให้โอกาสกับตัวเองนั่นแหละนะคะในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้ต่อให้คุณอยู่ห่างไกลกันยังไงแต่ยังมีสายสัมพันธ์มีความรักความซื่อสัตย์ความซื่อตรงต่อกันนะคะ มีโอกาสที่คนที่ไม่มีคู่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักใหม่ด้วยนะคะ ก็อยู่ที่จิตเราขอให้เราตั้งจิตนะคะอธิษฐานเพราะว่า มันเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ หากคุณต้องการรักแท้ในช่วงเวลานี้ขอให้คุณคุณใช้จิตวิญญาณของคุณนะคะ อธิษฐานขอให้ได้เจอเนื้อคู่ขอให้เจอคนรักที่จะมาดูแลเรา support เรานะคะขอให้เหมือนกับมาเป็นพลังกายพลังใจพลังทรัพย์ให้กับเรานะคะทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะไพ่เจ็ดดาบ ในตำแหน่งสหัชชะแล้วก็ห้าดาบในตำแหน่งวินาศก็อย่างที่บอกไปว่าใครก็ตามนะคะที่ สนใจในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะสามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางบ่อยๆทำได้นะคะมีโอกาสที่จะสื่อถึงกันมีโอกาสที่จะ ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ชาวราศีกุมในช่วงเวลานี้นะคะเมื่อมฤตยูเข้าไปสู่ในภพพันธุเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึก ถึงความลึกลับซับซ้อนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องลึกๆในบ้านของเรามีพลังงานที่ดีๆอยู่นะคะใครทำดีอาจจะ เจ้าที่เจ้าทางอาจจะเมตตานะคะสิ่งเหล่านี้มีมีจริงนะคะเพียงแต่ว่า บางคนบางท่านอาจจะสัมผัสไม่ได้มองไม่รู้ดูไม่ออกนะคะแต่จริงๆแล้วมีนะคะเหมือนเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเราเหมือนเราต้อนรับเขาเขาก็ต้อนรับเราประมาณอย่างนั้นนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอะไรที่อยู่ที่ศรัทธานะคะ ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการขยับขยายงานนะคะเจ็ดดาบเนี่ยบ่งบอกว่า คุณสามารถที่จะ ทำได้หลายๆรูปแบบนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการงานการขยับขยายไม่ใช่มีเส้นทางเดียวนะคะคุณสามารถที่จะซิกแซกได้หลายอย่างคุณสามารถที่จะ เข้าไปได้ในหลายๆวิธีนำเสนอได้ในหลายๆวิธีเพื่อจะนำความสำเร็จมาให้นะคะและก็ที่สำคัญนะคะใช้ความอดทนนะคะรอเวลาแล้วก็ใช้ความอดทนถ้าวันนี้ยังไม่สำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะไม่เป็นไรคุณทำเรื่องอื่นคุณทำแบบอื่นรูปแบบอื่นนะคะทำบ่อยๆทำบ่อยๆเราไม่ละความพยายามนะคะไพ่เจ็ดดาบเจ้าหัวขโมยเนี่ยก็จะเหมือนบ่งบอกเราว่าทำได้ได้หลายๆวิธีนะ ในการติดต่อสื่อสารหรือในการนำเสนอข้อมูลหรือในการทำเรื่องต่างๆแล้วคุณจะสำเร็จตามเป้าหมายบางคนอาจจะทำ ไม่ได้ใช้ความพยายามมากบางคนก็ต้องใช้ความพยายามมากนะคะแล้วแต่เหตุและปัจจัยที่เราสั่งสมกันมานะคะแต่ว่ายังมีไพ่บอกว่าให้ใช้ความอดทนนะคะแล้วคุณจะสำเร็จผลนะคะบางทีมันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้อะไรบางคนก็อาจจะได้อะไรมาง่ายๆนะคะแต่บางคนก็อาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงแต่โดยรวมแล้วคุณสามารถทำได้นะคะ การขยับขยายงานเป็นไปได้ด้วยดีความรักในช่วงนี้ถึงแม้ว่า The World เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความรักที่ มักจะห่างไกลกันแต่ก็มีความรักความปรารถนาดีต่อกันอยู่นะคะอาจจะสืบสานต่อกันในเรื่องของหน้าที่การงานการช่วยเหลือในหน้าที่ที่มีต่อกันนะคะแต่ก็เป็นไปได้ที่จะต้องเติมเต็มความรักให้แก่กันได้นะคะก็จะหันกลับมาแบบอุดมสมบูรณ์เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ายังไงเสียเนี่ยคุณก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่นึกถึงความดีซึ่งกันและกันอยู่นั่นแหละนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะพลังงานโดยรวมในเดือนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะก็ถ้าครั้งหนึ่งสองครั้งไม่สำเร็จก็พยายามใช้วิธีการหลายๆอย่างนะคะที่จะทำให้คุณ ทำงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะทำเป้าหมายของคุณให้ได้ทำเงินก้อนใหญ่ให้ได้นะคะทำให้สำเร็จได้โดยเร็ววันนะคะอย่าท้อเพราะว่าคุณจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับงานโอกาสที่คุณจะขยับขยายต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะเป็นโอกาสใหม่ๆอย่าลืมนะคะมฤตยูเข้าสู่ภพพันธุเนี่ยบ่งบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการบ้างนะคะจากที่เราเคยทำมานะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ก็ถือว่าพลังงานออกมาโดยดีนะคะก็ขอให้สำเร็จสมหวังง่ายๆนะคะทุกๆคนทุกๆท่านนะคะก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะวันนี้นะคะเราก็มีพลอยมา ที่เห็นนี่คือเป็นพลอยทั้งหมดแหละนะคะ พลอยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีพลังในตัวเองเป็นพลังตามธรรมชาติ นะคะอันนี้เป็นพลอยดิบยังไม่ได้ผ่านการเจรไนอันนี้ก็ทำมาบ้างแล้วนะคะแต่ละชนิดจะให้คุณค่าที่แตกต่างกันนะคะ อ่าอันนี้เขาเรียกว่า rose quartz พลอย rose quartz เนี่ยจะเป็นพลอยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมิตรภาพที่ดีนะคะถ้าใครอยากจะมีความรักที่สมหวังถ้ามีอยู่แล้วก็เอามาไว้ใกล้ๆตัวนะคะพลอยทั้งหลายเนี่ยเขาจะเป็นพลังงานธรรมชาติที่สามารถปรับสมดุลร่างกายจิตใจของเราให้ดีขึ้นนะคะไม่ใช่เฉพาะความรักของหนุ่มสาวเท่านั้นนะคะอันนี้ยังเป็นความรักและมิตรภาพที่ดีระหว่างคนในครอบครัวในสังคมในที่ทำงาน นะคะ ก็จะปรับคือเหมือนกับ อ่า ถ้าใครมีความขัดแย้งกันหรืออะไรกัน เมื่อเรามีพลอยแบบนี้อยู่ใกล้ๆตัวก็จะทำให้ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนมากขึ้นนั่นแหละนะคะ รวมถึงจิตใจของเราก็จะซอฟต์ลงอ่อนโยนลงนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมอบความรักและความปรารถนาดีต่างๆเนี่ยให้กับคนอื่นได้ง่ายด้วยนะคะ อันนี้เป็นพลอยดิบนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้สวยงามเราก็นำไปเจียระไนได้ตามรูปทรงที่เราต้องการนะคะ แต่ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำเขาก็มีพลังงานตามธรรมชาตินะคะ ถ้ามีใครมีอยู่แล้วก็อย่าลืมนะคะ รีบนำออกมาติดตัวไว้นะคะ เราจะได้รับพลังงานดีๆนะคะ บาง บางก้อนก็เป็นไปในเรื่องของการบำบัดเช่นอันนี้นะคะ ลาบราโดไลท์ บางคนแบบเจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุอะไรตัวนี้จะช่วยได้ หรือในเรื่องของจิตใจนะคะ จิตวิญญาณการทำสมาธิการเปิดตาที่สาม ลาพิสลาซูลีจะช่วยคุณได้แบบนี้นะคะ เอาล่ะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันมานะคะ อ่า ส่วนท่านใดที่สนใจในเรื่องของพลอยก็ตาม หรือในเรื่องของการดูดวงชะตาโดยส่วนตัว ก็ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ